ใครมีปัญหายกแขนไขว้หลังไม่ได้ จะเกาหลังถูหลังหรือติดตะขอเสื้อในก็มีอาการปวด วันนี้เรามีสามท่าบริหารด้วยตนเองมาฝากทุกคนกันค่ะ ท่าแรก ยกแขนขึ้นมาแนบชิดลำตัว จากนั้นหันหน้าเข้าหากำแพง ออกแรงดันกำแพง ค้างไว้ ห้า วินาที แล้วผ่อน ท่านี้ทำทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สอง ยกแขนตั้งฉากชิดลำตัว จากนั้นหันหลังเข้าหากำแพง ออกแรงดันกำแพงไปทางด้านหลัง ค้างไว้ ห้า วินาที แล้วผ่อน ทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนครบ สิบ ครั้งค่ะ ท่าสุดท้าย หันหลังเข้าหากำแพง จากนั้นเหยียดแขนไปทางด้านหลังเล็กน้อยเท่าที่ทำได้ ออกแรงดันกำแพงค้างไว้ ห้า วินาที แล้วผ่อน ทำซ้ำทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ หากบริหารด้วยตนเองแล้วยังไม่ดีขึ้น อย่าลืมนึกถึงบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ